ปปสจ๋าสปปสจ๋า ช่วยกันทำมาหากินได้ <laughs> ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพี่สิงห์ดำ อานนท์ กลิ่นแก้วครับ ประธานสปปสครับ เอาสวัสดีครับ <laughs>
หวัดดีจ้ะ <laughs> ครับหวัดดี พี่น้องศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน นะครับสปปส พี่น้องคปทนะครับแล้วก็ กองทัพธรรม ครับ สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกๆท่านเลยครับ ทุกคืนผมขึ้นมาผมก็ลืมสวัสดีพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ที่ รับชมการชุมนุม ของพวกเราอยู่นะครับที่ ทั้งประเทศอียิปต์แล้วก็ที่ฮอลแลนด์แล้วก็ประเทศต่างๆนะครับ คือ พี่ๆเขา มีความรักชาติรักบ้านเมือง นะครับ แล้วก็ส่งข้อความมาให้กำลังใจ ผมทุกวันแล้วก็ ให้กำลังใจพี่น้อง ทุกๆคนครับพี่น้องครับวันนี้ ตบมือกันหน่อยครับตบมือให้กำลังใจพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ผมคล้ายๆนะเสือเนี่ยวันเวลาขึ้นมาก็มี เมนูนิดหนึ่งบางทีก็ให้ปลักเสริม วันนี้ชวนเข้าไปอยู่กับสปสบอกให้สมัครสมาชิกสปสนะให้ปลักเป็นหัวหน้าแก๊ง <laughs> คือทาง ท็อปนิวเนี่ยเขาติงมา ว่าเวลาปลักโดนปลดเนี่ยออกข่าว เวลาปลักจะกลับเข้ามาเนี่ยไม่ออกข่าวเลยว่างั้น ปลักไปแจ้งข่าวให้ท็อปนิวทราบหน่อย นะครับ พี่น้องประชาชน ที่อยู่ที่นี่นะครับแล้วก็อยู่ทางบ้าน นะครับเมื่อกี้ฟังเพลงบรรพชนผม คนหนึ่งที่ ชื่นชอบ บรรพชนคืออย่างเพลงอะไรนะเพลงกูละเว้ยใช่ไหม ที่จริง เสื้อสีม่วงที่อยู่ข้างในเนี่ย จะบอกน้าตุ้มว่าน้าตุ้มให้มาเนี่ยผมก็ใส่อยู่สองวันแล้วนะ นะครับ แล้วก็ติดตามพี่น้อง อาทางวงดนตรีของ ทางนาโรดนะครับ พี่น้องของเราเนี่ยมีความสุขไหมครับ ครับ อยู่ที่นี่ เรามีความสุข เราได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นการที่เราได้มาเปิดเผยความจริงได้มาพูดความจริง ได้มาพูดถึงพฤติกรรมของคนชั่วนะครับ คนที่ทำเขาเรียก เป็นอบายมุขอ่ะเขาเรียกว่าคนชั่วนะครับ ทุกครั้งที่เราได้พูดถึงคนที่คนชั่วเนี่ย เรามีความสุขใช่ไหมครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ที่นี่อยู่กันแบบมีความสุข เนี่ยผมจะฟ้อง ทีมงานหน่อยว่าเนี่ยไมค์เนี่ยมันยืนยากมากเลย <laughs> นะครับมันยืนไม่เข้าจังหวะนะครับ มีความสุขทุกครั้งที่เราได้พูดความจริงที่เราได้อยู่ที่นี่ เราได้เปิดเผยความ ชั่วของคนที่มันทุจริตต่อ ชาติต่อบ้านเมืองโกงทุจริตต่อภาษีพี่น้องประชาชนใช่ไหมครับพี่น้อง ภารกิจเราพรุ่งนี้นะครับก็เช่นกันนะครับ เราจะไปตามทวงกรณี Exim Bank นะครับ ซึ่งมีคำพิพากษาของศาลแล้วนะครับให้ทาง ทักษิณชินวัตรเนี่ยคืน ภาษีคืนเงินให้กับ กระทรวงการคลัง นะครับ จำนวนเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสี่สิบล้านใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ภารกิจของเรานะครับ ประกาศให้พี่น้องทราบโดยทั่วกันนะครับพี่น้องที่อยู่ทางบ้าน พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศ ให้กำลังใจพวกเรามาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ถ้าเกิดมาได้มาร่วมกันนะครับพี่น้อง มาร่วมกันไปทวงคืน ภาษีของพวกเรา โดยที่มีกระทรวงการคลังเป็นเจ้าภาพทวงคืนนะครับ รัฐมนตรีการคลังคือใคร นายกเศรษฐาทวีสินนะครับ นี่เรากำลังจะ ข้ามขั้นไปหานายกเลยนะข้ามขั้นไปหารัฐบาลเลยนะครับพี่น้องครับ เพราะจริงๆการทุจริตการโกงชาติโกงแผ่นดิน นะครับ คือเป็นหน้าที่ของรัฐบาล ที่จะต้องกำกับดูแล ซึ่ง ข้าราชการการเมืองข้าราชการที่ผ่านมาข้าราชการประจำนะครับ ถึงแม้นเกษียณไปแล้วถึงแม้นจะจบ อายุ ราชการไปแล้ว แต่ ถ้าทุจริต โกงชาติโกงแผ่นดิน นั่นหมายถึงเป็นหน้าที่ของรัฐบาลแล้วก็พวกเราใช่ไหมครับพี่น้องครับ วันนี้ผม ดูท็อปนิวย้อนหลัง นะครับ คือช่วงกลางคืนเนี่ย ผมจะไม่ค่อยได้นอนแล้วก็ จนถึงตอนเช้าสายๆ ถึงจะกลับ ไปนอนช่วงบ่ายนะครับพักผ่อน แล้วก็ตื่นขึ้นมาเนี่ยนะครับ มีโอกาสก็จะไปดูย้อนหลังท็อปนิวทันทีนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเรายังติดตามท็อปนิวเหมือนเดิมใช่ไหมครับ ยังเป็นวัยรุ่นท็อปนิวเหมือนเดิมนะครับ เรื่องเกาะกูดนะครับวันนี้ผมดูย้อนหลัง ทางสวที่มีการประชุมสภากันใช่ไหมสวธรรมนูญสิทธิสมานใช่ไหม อ่าพูดถึงเรื่องเกาะกูด นะครับ วันนั้นที่เราไปกระทรวงการต่างประเทศ รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศชื่ออะไรปีดีชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรไม่รู้กระทรวงการต่างประเทศนะครับชื่อเรียกยากนะครับ ปานปีนะครับอขอบคุณครับ เป็นสสเพื่อไทยใช่ไหม นะครับ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ลุกขึ้นมาชี้แจงแล้วว่า พื้นที่เกาะกูด ไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อนนะครับเป็นพื้นที่ของประเทศไทยเพราะฉะนั้น ประเทศไทยจะต้องไม่ ไม่เสียเกาะกูดไปให้ใครคนใดคนหนึ่งครับพี่น้องครับ หลังจากนั้นท่านพีรพันธ์นะครับรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานเอ้ยโทษทุกทีเลยผมกระทรวงพลังงานนะครับ กระทรวงพลังงานมันงานงานเหมือนกันนะครับ กระทรวงพลังงานก็ลุกขึ้นตอบคำถามเช่นกันนะครับบอกว่า เกาะกรูดแม้นว่ากระทรวงพลังงาน จะ มีส่วนเกี่ยวข้อง อยู่ด้วยนะครับ ท่านก็จะยืนยันว่า พลังงาน ที่อยู่ใต้ ท้องทะเลนะครับ ท่านจะรักษาไว้ประมาณนั้นแหละนะครับแล้วก็ เกาะกรูดก็เป็นดินแดนของไทยนะครับท่านยืนยันว่าจะไม่เสียให้ชนชาติใดครับตบมือท่านพีรพันธ์นะครับ นี่ท่านกำลังแสดงความกล้าหาญนะครับ ใช่ไหมครับ ท่านพีรพันธ์กำลังแสดงความกล้าหาญ เพราะถ้าท่านให้สัมภาษณ์หรือท่านให้ท่านพูดอย่างนี้ในสภานั่นหมายถึงว่า ความสำเร็จของพวกเราที่เรา ได้เรียกร้องพวกเรากังวลใจนะครับเราจะได้หมดข้อกังวลใจในระดับที่รัฐมนตรีกระทรวงพลังงานและรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศออกมาให้พูดออกมาพูดแบบนี้นะครับพี่น้อง ตบมือทั้งสองท่านนะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ เราก็ยังเรียกร้องอยู่นะครับว่า ท่านพีรพันธ์ควรที่จะกล้าอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เป็นวีรบุรุษให้พวกเราอีกสักรอบหนึ่งนะครับ โดยการที่ ท่านกำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมอยู่เช่นกันนะครับ ให้ นำตัวทักษิณชินวัตรที่ผิดเงื่อนไขในการ เขาจะผิดเงื่อนไขหรือไม่นะครับ ในการได้รับการพักโทษ แล้วก็ผู้ที่ช่วยเหลือทักษิณชินวัตร ให้ไม่ได้รับโทษแม้แต่สักวันเดียว ให้ท่านพีรพันธ์ ช่วยจัดการเรื่องนี้ด้วยครับพี่น้องครับ มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ เมื่อเช้าผมเห็นท่านผู้ประสานงานของผมไลฟ์สดอยู่นะครับว่า ตอนที่ไปศาล คดีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับ มีพวกเรา ที่ไปอยู่กับเสื้อแดงแล้ว นะครับ ถามว่าสปปสเนี่ย ไม่ทำมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วเหรอ ทำไมถึงแบบเบอร์เบอร์ไปนะครับ เราอยากจะตอบ อีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่า เรายังทำมาตราหนึ่งหนึ่งสองอย่างเข้มข้น แล้วก็ยังตามติดพวกสามกีบอยู่ตลอดเวลาครับ ท่านอย่าคิดเหมือนกับที่ท่านพูด ท่านพูดเหมือนกับที่ท่านคิดหรือไม่หรือท่านพูดแล้วไม่ได้คิด ท่านถามโดยที่ว่าท่านอคติกับพวกเราเสียแล้วทั้งๆ ทที่เมื่อก่อนนี้ท่านก็เดินคู่อยู่กับเราเนี่ยแหละครับพี่น้องครับ ท่านคิดเหมือนกับท่าน ท่านพูดเหมือนกับที่ท่านคิดว่าพวกเราเนี่ยไปรับเงินจาก พรรคสีส้มเหรอ ท่านคิดว่าพวกเราไปรับ เงินตั๋วปารีสมาแล้วก็มาขึ้นเวทีมาอยู่เวทีนี้จนลืมคดีมาตราหนึ่งสองแล้วหรือครับ ท่านอย่าลืมนะครับว่า คนที่ท่านไปเชียร์อยู่ในขณะนี้ นะครับ ทักษิณชินวัตร ก็ยังโดนมาตราหนึ่งหนึ่งสองอยู่นะครับมันเป็นผู้ต้องหามาตราหนึ่งสองอยู่นะครับ ที่เราได้ขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็เรามาร่วมกับเวทีคปทเนี่ยก็เพราะว่า ทักษิณมันดื้อ ด้านด้วยใช่ไหม พี่ก็พูดเองนะว่าทักษิณด้านนะครับ เพราะว่า เขาไม่ยอมรับที่เขาไปให้สัมภาษณ์ นักข่าวผู้สื่อข่าวต่างประเทศนะครับที่ให้ร้ายในหลวงรัชกาลที่เก้า นะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าลืมว่าทักษิณชินวัตร บอกไปทางคนนั้นด้วยนะครับว่าอย่าลืมว่าทักษิณชินวัตรที่พวกมึงเชียร์อยู่นะครับมันโดนมันโดนข้อหามาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วยนะครับ เพราะทักษิณดื้อเราถึงได้มาร่วมกับคปทนะครับโดยที่เรายังดำเนินการ เกี่ยวกับมาตราหนึ่งสองไม่ว่าใครทั้งนั้นไม่ว่ากรณีใดๆผู้ที่ดูหมิ่นจับจ้วงอาฆาตมาร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ขออภัยไม่ใช่สถาบันก็คือพระมหากษัตริย์พระราชินี รัชทายาทและผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นั่นหมายถึงหน้าที่ของสปปสและประชาชนคนไทยครับพี่น้องครับ มีชูมีนี่มี มีโพยด้วยนะครับ กรณีที่วันนี้ที่ วิปรัฐบาลนะครับ ให้สัมภาษณ์ที่ทักษิณไปที่ พรรคเพื่อไทย นะครับให้สัมภาษณ์ว่าเป็นสิทธิ์ของทักษิณ นะครับ ที่จะไปไหนก็ได้ นะครับ ซึ่งพรรคฝ่ายค้าน วิปวิปฝ่ายค้านนะครับ ให้สัมภาษณ์แบบนี้ แล้วก็ ให้สัมภาษณ์อีกว่า คนที่วิจารณ์คือประชาชนคนไทยก็มีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์มีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์ทักษิณอย่างไรก็ได้เช่นกันครับ จนคนพวกนี้เขาลืมไปว่านะครับ ผู้ต้องหาหรือนักโทษเนี่ย พอโดน ศาลพิพากษาแล้ว คดีสิ้นสุดแล้วนะครับ นั่นหมายถึงต้องหมดสิทธิ์ทุกอย่างนะครับยกเว้นแต่สิทธิมนุษยชนเท่านั้นที่จะช่วยเหลือได้ ในเป็นระยะระยะเท่านั้น แต่การที่ไปสนับสนุนพรรคการเมืองการที่จะไปเดิน ชูหน้าเชิดตาอยู่ตรงโน้นตรงนี้นั่นไม่ใช่สิทธิ์ของนักโทษนะครับ ที่จริงพรุ่งนี้ ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันมีภารกิจ ที่จะไปขึ้นศาล นะครับคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง พอดีเห็นผู้ผู้ประสานงานแจ้งผมมาว่า คนที่หมิ่นสถาบันที่ร้องเพลงนะครับ คนนี้โดนหลายคดีโดนผมมาหลายคดีนะครับ เห็นว่า ตอนนี้รับสารภาพแล้วพรุ่งนี้เราก็เลยไม่ต้องไปขึ้นศาลครับพี่น้อง เนี่ยเดี๋ยวพอมันพอมันพิพากษาพอศาลพิพากษาขึ้นมาว่ามันผิดเนี่ยนะครับพอมันติดคุกเนี่ย เดี๋ยวสำนักไอ้ศูนย์ทนายความมันก็บอกว่า ประเทศนี้อยู่ยาก ร้องเพลงยังผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองเลยว่างั้นนะครับแต่เขาไม่รู้เนื้อแท้นะครับ ต้องไปฟังเพลงครับต้องไปฟังเพลงว่ามันหมิ่นอาฆาตมาร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ ว่าไอ้คนเนี้ยผมแจ้งมาสองสามคดีแล้วแต่ว่าคดีนี้เกิดขึ้นที่สน.นางเลิ้งนะครับแล้วก็ผู้ประสานงานเป็นผู้กล่าวโทษร้องทุกข์ ที่จริงศาล นัดขึ้นไต่สวนพรุ่งนี้ เพราะนั้นเมื่อจำเลยรับสารภาพแล้วหมดหน้าที่เราเราไม่ต้องไป พรุ่งนี้ เก้าโมงเช้า เราพร้อมจะเดินทางไปที่กระทรวงการคลังนะครับพี่น้อง ไปทวงถามเงินภาษีของพวกเรานะครับ ก็ขึ้นมาทักทายพี่น้องนะครับพี่เนตรบอกว่าอย่างไรผมก็ต้องขึ้นต้องขอบคุณพี่เนตรจริงๆที่ให้เกียรติพวกเรามาตลอดขอบคุณกองทัพธรรมขอบคุณกบทนะครับยัง กินข้าวอยู่ดีมีความสุขนะครับขอให้พี่น้องอยู่กันอย่างมีความสุขนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ